สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ ผมพามาดูระบบ น้ำหยดที่ผมได้ต่อไว้นะครับ ในคลิปที่แล้ว ผมยังต่อไม่เสร็จนะครับแต่คลิปนี้ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูว่าตรงไหนเป็นตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำงานของถังน้ำหยด ของผมเป็นยังไงนะครับ สายเส้นล่างเส้นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมาจากมอเตอร์อัตโนมัติ ตัวน้ำบาดาล ที่บ้านนะครับ แล้วก็ผมจะมาใช้3ทางตัวนี้ เพื่อที่จะปล่อยน้ำผ่านวาล์ว ขึ้นมาใส่ในถัง ผ่านลูกลอยนะครับมีลูกลอย1ตัวนะครับ ลูกลอยไว้ สำหรับกันน้ำล้นนะครับ ไว้ตัดระบบน้ำนะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้ ในบางครั้งผมจะใช้เป็น ปั๊มอัตโนมัติเลยนะครับไม่ผ่านถังน้ำหยด ผมก็จะปิดวาล์วตัว น้ำที่จะเข้าในถังอัตโนมัติ เพื่อมาใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ ส่งน้ำได้ ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับ มอเตอร์ของผมที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็น3แรงนะครับแต่ว่ามันอยู่ไกลหน่อย ผมใช้เป็นน้ำ ใช้ในบ้าน ส่วนวาล์วตัวนี้ก็เป็นวาล์ว ที่ปล่อยทั้งปุ๋ย ที่อยู่ในถัง ที่ผมได้เติมไปแต่ละครั้งนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำให้เป็นน้ำหยดนะครับ คือวาล์ว1นิ้วตัวนี้ กับ วาล์ว4หุ่นตัวนี้จะทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็คือจะปิด4หุ่นตัวนี้ เมื่อไรที่ใช้ตัวนี้ผมก็จะปิด4หุ่นตัวนี้กับ1นิ้วตัวนี้ ระบบ จะใช้ได้2อย่างนะครับ แต่ทั้งหมดก็จะเป็น ระบบน้ำหยดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนที่ผมเปิดน้ำ ใส่นะครับว่าลูกลอยผมจะทำงานยังไงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพอน้ำได้ระดับลูกลอยเขาจะทำงานนะครับเขาจะตัดอัตโนมัติเองนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่เขาตัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอัปเดตต้นแตงโมอายุ1 สัปดาห์นะครับ นี่นะครับ ยังมีน้ำแฉะๆอยู่นะครับ ฝั่งนี้ผมได้ทำการ ย้ายต้นกล้าด้วยแล้วนะครับ ต้นไหนที่ขึ้น ตรงไหนที่ขึ้นเยอะผมก็จะย้ายให้เหลือ2ต้น2ต้นนะครับ นี่นะครับ ร่องนี้ยังไม่ได้ย้ายนะครับตอนนี้ แตงโมกินนารีของผมก็อายุ ได้1 สัปดาห์เลยนะครับ อัตราการงอกก็ ประมาณ 80% เลยนะครับ นี่นะครับ ยาว ไว้เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตต้นแตงโมของผมให้ดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวไปดู ถังน้ำหยดของผมก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ลูกลอยผมทำงานเรียบร้อยหรือยังนะครับ ไปดูกันครับ ครับตอนนี้ ระบบน้ำหยดผมก็ได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวาล์วปล่อยน้ำไป ยังแปลงนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับผมจะเปิด วาล์วเพื่อใช้งานนะครับ ลูกลอยก็จะทำงานนะครับเมื่อ น้ำลดตัวลงนะครับเดี๋ยวพอแรงดันน้ำหรือน้ำเต็มนะครับ ลูกลอยก็จะตัดนะครับ ระบบวาล์วของผมอาจจะ วุ่นวายหน่อยนะครับ แต่ เพื่อลด เวลาในการให้ปุ๋ย ลดเวลาในการรดน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนได้ลองทำหรือเคยทำนะครับ ก็จะเข้าใจในส่วนของระบบ ถังน้ำหยด แล้วก็การให้ปุ๋ยระบบน้ำหยดนะครับ ตอนนี้ลูกลอยยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่าน้ำได้ไหลออกไป ผ่านทางท่อ นิ้วครึ่งของผมเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้ผมปิด ทำงานไว้นะครับ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงนะครับ ก็จะ ตัดแล้วนะครับ ในส่วนของ ปุ๋ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆได้ฟังได้ ชมกันนะครับ ว่าผมจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่ ในการปลูก ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ ปลูกแตงโมนะครับ รอบแรกผมไม่ได้มีระบบน้ำอะไรเลยนะครับ ปลูกเล่นๆนะครับ กะไว้ แค่กินนะครับ สุดท้ายก็ได้กินนะครับ ไม่ต้องซื้อ รอบนี้ก็เลย ลอง วางระบบ น้ำหยดเล่นๆข้างบ้านดูนะครับ พื้นที่ว่างๆนะครับ ตอนเย็นนะครับ ชวนพ่อ ชวนครอบครัวมาปลูกผักพืชผักข้างๆบ้านครับ ในส่วนที่ว่างตรงนี้ผมก็จะปลูกถั่วพลูนะครับ เดี๋ยว เรื่องถั่วพลูเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ตอนนี้ลูกลอยผมก็จะตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ น้ำถึงระดับก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ โอเคตัดแล้วนะครับ